แอฟทักษอรโพสต์ถึงต่อธนภพจบลงไปแล้วสำหรับละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอทางช่องวัน ของพระเอกหนุ่มต่อธนภพและนางเอกสาวแอฟทักษอรซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้กระแสตอบรับดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสนุกเข้มข้น รวมไปถึงเคมีพระนางที่เข้ากันสุดๆแล้วทำเอาหลายคนแอบจิ้นแอบเชียร์เลยล่ะค่ะ เพราะว่าทั้งคู่นั้นเป็น partner ที่ดีมาก คอยช่วยเหลือและรับส่งอารมณ์กันอย่างดี ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเลิฟซีนแบบจูบจริงครั้งแรกของสาวแอฟด้วย และคนที่ทำให้แอฟเปิดใจนั้นก็คือหนุ่มต่อ ล่าสุดสาวแอฟก็ได้ออกมาโพสต์ซึ้งถึงต่อแล้วว่า ถ้าเราร่วมทีมคือเราจับมือกัน ถ้าเราจะถ่ายให้ตลอดรอดฝั่ง เราสัญญากันก่อนว่าห้ามปล่อย เพราะถ้าพี่ปล่อยผมก็จะไม่ปล่อยพี่ ขอบคุณที่ทำตามสัญญา แม้แต่ซีนที่พี่แอฟต้องร้องไห้คนเดียวก็ไม่ปล่อย ที่ชงตายแล้วก็ยังแอบบิบมือช่วยส่งอารมณ์ ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ทำเอาต่อเข้ามาคอมเมนต์เลยว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณจากใจเช่นกันฮะ งานนี้แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นเลยว่า หูร้องด้วยประโยคโคตรดี เป็น partner ที่น่ารักจังค่ะ การมี partner ที่ดีในการทำงานทำให้การทำงานไม่เหมือนกับการทำงาน จะคิดถึงอรพีและทิชงตลอดไป น่ารักมากๆค่ะ เป็นมิตรภาพที่น่ารักที่สุดเลย คิดถึงอาออนกับคุณทิชงมากๆเลย ละลายเลยค่ะประโยคนี้ หนูกรี๊ดได้ไหมคะ จิ้นไม่ไหวแล้วคู่นี้ เป็นเขินค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ หวังว่าจะเห็นพี่ทั้งสองคนมาร่วมงานกันอีกรอบนะคะ รักทั้งคู่ ใจเราก็แค่นี้ รักทั้งสองท่านนะคะ สุดยอดคุณภาพ ติดตามผลงานของทั้งสองท่านเป็นครั้งแรก เราก็หลงใหลในความเก่งเลย เป็นอีกหนึ่งมิตรภาพดีๆที่ได้จากละครเรื่องนี้เลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าการหวนกลับมารับงานในละครครั้งนี้ของสาวแอฟนั้น นอกจากจะได้บทบาทที่ท้าทายแล้ว ยังได้ partner ที่ดีอีกด้วย เพราะแม้จะอายุห่างกัน แต่ต่อก็เป็นที่ปรึกษาและเป็นกำลังใจที่ดีให้กับสาวแอฟเสมอเลย